มาเรียนกันต่ออีกหน้าหนึ่งนะครับนะป .หก หนังสือที่ชื่อว่า Fly with English นะครับ หน้าที่ ยี่สิบห้า ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ทักษะการเขียนครับ writing What will the world be like? Write. What will the world be like แปลว่าโลกจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ให้นักเรียนเขียนหัวข้อเหล่านี้ โลกจะมีลักษณะอย่างไรนี่คำคำแปลอยู่นี่นะครับ ส่วนคำแปลนี้นะครับก็คือ writing competition นะครับ ซึ่งแปลว่าประกวดการเขียนนะครับ หรือประกวดการเขียนเรียงความนะครับนะคำแปลอยู่นี่ อันนี้เป็นวารสารนะครับนะ Kids Club Magazine Magazine แปลว่าหนังสือวารสารเอกสารนะครับ Club ในที่นี่ Kids Club แปลว่าชุมนุมของเด็กๆนะครับนะ แปลว่าชุมนุมหรือแปลว่าสโมสรในที่นี้ในที่นี่หมายถึงชุมนุมนะครับ วิชาชุมนุมของเด็กๆ ตามโรงเรียนก็จะมีวิชาชุมนุมนะครับ หัวเรื่องนะครับที่จะประกวดเรียงความชื่อว่า The World in ten Years Time นะครับ โลกในอีกสิบปีข้างหน้านะครับนะคำแปลมาอยู่นี่นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีไม่เพียงพอนะครับนะส่วนประโยคข้างล่างนี้นะครับ How will the world be different นะครับคำแปลก็มาอยู่นี่นะครับ ก็คือโลกนะครับจะมีความแตกต่างอย่างไรนะครับนะ different แปลว่าแตกต่างนี่นะครับ โลกจะมีความแตกต่างอย่างไรคำแปลอยู่นี่ครับ ดังนั้นเมื่อดูตามภาพนี้แล้วนะครับผมแล้วเราก็มาตอบตามคำถามเขาด้วยนะครับนะ เพราะคำถามนั้นหนึ่งนะครับ คุณครูเขียนเลขหนึ่งไปให้แล้วก็ตอบ แล้วก็ใส่ตัวคุณครูทำเป็นตัวหนังสือตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าตัวใหญ่มันพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับนะให้เขียนเรียงความโดยในใจความนั้นตอบคำถามเหล่านี้ด้วย ซึ่งนะครับขอชี้แจงให้ทราบว่าสำนวนการเขียนนี้เป็นสำนวนของคุณครูอภินันท์เองนะครับ เพราะว่าไม่มีในหนังสือเฉลยนะครับนะอันนี้เป็นแนวทางให้นักเรียนนะครับ เดี๋ยวจะมีคำแปลอยู่ด้านล่าง เอามาแปลกันเลยนะครับ ตอบคำถามข้อที่หนึ่งเวลานักเรียนเขียนเรียงความนักเรียนไม่ต้องใส่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับนะใส่เนื้อหาเรียงต่อๆกันไปเลยนะครับ แต่คุณครูแยกให้เห็นว่าตอบคำถามข้อหนึ่งเพราะข้อหนึ่งเขาถามว่า will there be more people why แปลว่าในอนาคตข้างหน้านั้นจะมีผู้คนเพิ่มมากขึ้นใช่หรือไม่เพราะอะไรนะครับ คุณครูก็เลยตอบให้เหมือนที่บอกนะครับนะเป็นความคิดของคุณครูเองนะครับนะนั่นก็คือ what might happen in next ten years is จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ what ตัวนี้แปลว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนะไม่แปลว่าไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับนะสิ่งซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในอีกสิบปีข้างหน้านะครับ is that นั่นก็คือว่า There will be fewer people นะครับ จะมีผู้คนน้อยลงนะครับนะ ผู้คนจะมีน้อยลง but แต่ว่า more elderly people แต่จะมีผู้คนสูงอายุมากขึ้นนะครับนะเออ elderly people because นั่นก็เพราะว่า there are fewer newborns นะครับ เพราะว่าจะมีเด็กที่เกิดใหม่ๆนะครับนะ newborns fewer นะครับ ลดน้อยลง นี่คือตอบคำถามข้อหนึ่ง ส่วนข้อที่สองนะครับก็ถามว่า what kind of food will people eat ต่อไปนะครับ ผู้คนจะรับประทานอาหารแบบไหน ชนิดแบบไหนอาหาร คุณครูก็เลยตอบให้ประมาณว่า people ผู้คน will eat more delicacies food ผู้คนจะรับประทานอาหารที่สำเร็จรูปนะครับนะ delicacies food อาหารสำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปหมายความว่าอาหารที่สั่งนะครับนะทางคอมพิวเตอร์ หรืออาหารที่ตัวเองไม่ต้องปรุงเองกระทำเองนะครับนะ ที่เป็นแพ็คเป็นกล่องแล้วใน shopping center ต่างๆ อะไรเหล่านี้นะครับ Or food that doesn't need to be cooked นั่นก็คืออาหารที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงเองนะครับนะ doesn't need to be cooked เพราะไม่ต้องเสียเวลาทำเองนั่นเองนะ กดสั่งได้อย่างเดียวเลยต่อไปข้างหน้า because นั่นก็ว่า it can be ordered over the phone มันสามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทางโทรศัพท์นั่นเองนะครับ คุณครูแปลเอาใจความเลยนะครับ ถ้าแปลตามคำศัพท์ it แปลว่ามัน can แปลว่าสามารถ be order นะครับ แปลว่าถูกสั่ง เป็น passive voice นะครับนะ be order over the phone the phone ก็คือสั่งผ่านทางโทรศัพท์นั่นเอง ส่วนข้อที่สามนะครับคำถามก็บอกว่า will the world be noisier or quieter? Why ต่อไปนะครับ โลกจะเงียบลงหรือจะส่งเสียงดังมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าในโลกนี้จะมีเสียงอึกทึกนะของผู้คนผู้พูดคุยกัน หรือว่าผู้คนจะเงียบลงนะครับเพราะอะไร คุณครูก็ตอบให้ประมาณว่า the world will be quieter นะครับ โลกจะเงียบลงนะครับนะ because นั่นก็ว่า people are too busy playing with their phones ผู้คนจะมัวยุ่งแต่กับการใช้คำว่าเล่นโทรศัพท์ก็แล้วกันนะครับนะเอาง่ายๆเลยนะครับ playing with their phone นะครับนะเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับนะไม่ได้พูดคุยกัน to talk to each other โดยที่ไม่ได้คุยกันเลยนะครับ ก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์กัน อาจจะใช้ธุระแล้วก็ได้นะครับผมว่าเล่นในที่นี่โอเคนะครับนะใช้คำพื้นๆธรรมดาธรรมดา ต่อไปข้อที่สี่ครับ How will office and school be different นะครับ สภาพการทำงานในออฟฟิศหรือสภาพการเรียนการสอนของนักเรียนในโรงเรียนนั้นจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในต่อไปข้างหน้า คุณครูก็ตอบให้ประมาณนี้นะครับข้อที่สี่ In the office นะครับ In the office ในสำนักงานนั้น people will be working with their head down at the computer ผู้คนนะครับก็จะก้มหน้าก้มตานะครับนะ head down ก้มหน้าก้มตาทำงานกับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับนะ will working at their computer But in the school แต่ในโรงเรียนนั้นนะครับ there will be more information on the internet for children to learn นักเรียนก็จะค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับนะผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือคุณครูก็จะใช้ระบบสื่อทางอินเทอร์เน็ตนะครับนะในการสอนมากยิ่งขึ้นกว่าธรรมดา กว่าตอนนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าครับก็ถามว่า will the world be cleaner or dirtier Why ต่อไปนะครับ โลกของเราจะสกปรกหรือสะอาดขึ้นเพราะอะไร คุณครูก็ตอบให้ประมาณว่า the world will become dirtier because โลกจะสกปรกยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนะคำว่าโลกสกปรกหมายความว่ามนุษย์จะสร้างสิ่งที่ก่อให้เกิดความสกปรกแก่โลกมากยิ่งขึ้นนะครับ because ก็เพราะว่า there will be constructions under the sea จะมีการก่อสร้างต่างๆนะครับนะใต้ทะเล and in the air หรือในอากาศก็ได้นะครับนะไปสร้างสิ่งต่างๆไว้ในอากาศ ก็จะก่อให้เกิดสิ่งสกปรกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับนะข้อที่หกก็ถามว่า will people have more times or less time for sport and hobby ผู้คนจะมีเวลาเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงนะครับนะในการที่จะเล่นกีฬาและก็งานอดิเรกทำงานอดิเรกทำไม เพราะอะไร คุณครูก็เลยตอบให้ว่า people will have more time for sport ผู้คนจะมีเวลามากขึ้นนะครับนะในการที่จะเล่นกีฬา and hobbies แล้วก็ทำงานอดิเรก because นั่นก็เพราะว่า robots will replace humans in their work replace แปลว่าแทนที่นะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์ต่างๆ นั้นจะเข้ามาทำงานแทนที่มนุษย์นั่นเองนะครับ มนุษย์ก็เลยมีเวลาว่างเยอะในการที่จะไปออกกำลังกายนะครับ เล่นกีฬาและก็ทำงานอดิเรกนะครับ นี่คือในความรู้สึกของคุณครูนะครับนะเขียนให้เป็นตัวอย่าง ซึ่งนักเรียนอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็แล้วแต่นะครับนะความคิดของแต่ละท่านแต่ละคน และที่แปลมาทั้งหมดก็เป็นภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อหนึ่งถึงข้อหก โอเคนะครับผมวันนี้พอดีระบบเสียงรู้สึกว่าจะเริ่มขัดข้องพอดีเลยก็จบพอดีนะครับนะ ในการบันทึกคลิปนะครับ ซึ่งคุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้าที่ ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ขอจบเอาดื้อๆแค่นี้ก่อนนะครับนะเพราะว่าระบบเสียงรู้สึกว่าจะติดขัดนะครับไม่ค่อยได้ยินซ่าๆ สวัสดีครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ